เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะเราคงหายไปไหนเนี่ย
ช่วยเราด้วย ช่วยเราด้วยขอร้อง ช่วยเราด้วย
คันนี้เหรอแล้วคง ใครเนี่ยเราช่วยเขาดีกว่าว่าไง
ขอบคุณมากเลยนะที่ช่วยฉัน
เปล่า เธอรู้หรือเปล่าว่าเพื่อนฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยคุงอ่ะ
อ๋อ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ย อยู่ดีๆ ฉันก็ตื่นขึ้นมาบนเกาะเนี้ย แล้วก็มีกิ่งไม้อะมา
เหมือนกันเลย
ตำขาเราเนี่ย เราเจ็บขาไปหมดเลย เริ่มไปเก็บไม้นะ เพื่อที่จะ ทำแคมป์ไฟอะเพราะที่นี่หนาวมากเลยนะเนี่ย
โอเค สร้างอันนี้ดีกว่า สร้าง นี่แล้วก็
โอเคเร็วๆมันเริ่มหนาวแล้วรีบๆเริ่มไฟแล้ว
จุดไฟมัน
โอเค คราวนี้พวกเราต้องมี logging camp เพื่อที่จะช่วยพวกเราเก็บไม้เยอะขึ้น
งั้นเราสร้างไว้ตรงนี้ดีกว่า
โอเค คราวนี้
เก็บไม้ดีกว่า
ขวานจะช่วยให้เธอ ขุดต้นไม้ได้เยอะขึ้น
หรอ โอเค
ได้ง่ายขึ้น
ขวาน ขอบคุณนะ เราไปตัดต้นไม้ดีกว่า ขวานใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย น้าคุงอยู่ไหนเนี่ยน้าคุงน่าจะ อยู่แถวๆนี้ แต่ตอนนี้เรายังไม่พร้อม มันหนาวมากเลยข้างนอกอะ เหนื่อยมากเลย เจ็บ โอเควางดีกว่า F
ไม่พอนะท้องเก็บไม้เยอะขึ้นอ่ะ
โอเค งั้นฉันเก็บไม้นี้ดีกว่า หนาวมากเลย ตรงนี้ดูเหมือนว่ามันจะละลายหมดแล้ว เพราะว่าแคมป์ไฟอันนี้ แต่ว่ามันยังไม่ข้างนอกมันยังไม่ละลาย เอาเกตอันนี้ดีกว่า โอเคให้มันใหญ่ขึ้น อู้ดูเหมือนว่าตรงนี้โล่งขึ้นแฮะ เอาอันนี้ดีกว่า ฮะ โอ้โห หนาวมากเลยอะ ข้างนอกหนาวมากเลย ตรงดีนะที่ตรงนี้ มันที่เยอะ ไม่งั้นฉันหนาวตายแน่เลย หนักเหมือนกันนะเนี่ย
เราต้องทำ workbench มันจะดีสำหรับการผจญภัยของพวกเรา
เควางแล้ว เราต้อง ขุดอีก เราขุดต้นไม้ได้นี่แล้ว หนักมากเลยอ่ะ เควางตรงนี้แหละ อัปเกรดดีกว่า วางตรงนี้ไว้ตรงนี้ โอเค
เราต้องทำไฟเฮ้ยมีคนขอความช่วยเหลือรีบไปเร็ว
ใครอ่ะรีบไปดีกว่า
ช่วยด้วย
หนาวมากเลยใช้ไฟดีกว่า โอเค หนาวเหมือนกันนะเนี่ย เขาจะตายแล้วเราต้องรีบไป
ระวังไฟดับรีบไปช่วยเร็ว
นายเป็นไรไหม กลับกัน โอเค เราแค่ต้องเอาคนนี้กลับไปที่ฐานเรา โอเค มาเร็ว มาเร็ว
โอเคครั้งนี้อัปเกรดที่ทำงานมือใหม่จะได้มาทำงานด้วย
โอเค ที่ทำงาน เอาต้นไม้ก่อนดีกว่า
เพราะเราต้องการอาหาร
อาหารเหรอเนี่ย งั้นหมายความว่า เราต้องเก็บเบอร์รี่พวกนี้ นี่ฉันได้แหละมาแล้ว
อัปเกรดก่อนเถอะ เธออัปเกรดที่ทำงานเร็วต้องการที่พักผ่อนด้วย
โอเค เก็บที่นี่ เก้าอี้นี้สินะ โอเค นี่เราวางไว้แล้ว ทีนี้ก็ เราต้องขุดไม้แถวๆนี้สินะ โอเค นี่แหละ ไม้นี้หนักเหมือนกันอันเนี้ย แต่ตอนนี้เราคุ้งอยู่ไหน เนี่ย โอเค เราขุดไม้นี้เสร็จแล้ว เรามีไม้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แค่ขุดไม้เนี่ย นี่แล้วก็ เช้าแล้วนี่ แต่ว่านายไม่ อันนี้เลยเหรอ ดูสิ
ทำที่ทำอาหารเร็ว แต่ว่าอย่างแรกอัปเกรดก่อน อัปเกรดที่ทำงานก่อน อัปเกรดที่ทำงานก่อน
โอเค อัปเกรดแล้ว
คราวนี้เธอก็เก็บครับที่ทำอาหารแล้วเพราะหิวมาก
โอเคได้เลย เดี๋ยวฉันรีบทำ ที่นี่หนาวมากเลย ว่าแต่ว่าเรา อยู่ที่นี่ มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย เราไม่รู้อ่ะ ไปตัดต้นไม้ตรงนั้นดีกว่า เราต้องมีเบอร์รี่10 อันนะสิ โอเค ไปดีกว่า โอ้โห หนักมากเลย หนักมาก แค่ใส่ตรงนี้ เยอะมากเลย ฉัน วางอย่างนี้ดีกว่า ที่ทำอาหาร ไว้ตรงนี้
รีบๆทำอาหารแล้วพวกเราจะตายอยู่แล้ว
ฉัน รีบไปทำอาหารดีกว่า
แก
เก็บเอง
Gather berry เร็ว
โอเค เก็บเบอร์รี่อีก แล้วก็เก็บเบอร์รี่อีก
ดูเหมือนว่ามีใครขอความช่วยเหลืออยู่อีกนะ
โอ้เดี๋ยวกันนะ
ถ้าพวกเราช่วยคนนั้น คนนั้นอาจจะเป็นเชฟให้พวกเราก็ได้
โอเคได้เลย
ช่วยผมด้วย
อยู่ไหนเนี่ย
ช่วยผมด้วย
อ๋อ ตรงนั้นเหรอเนี่ย
ช่วยผมด้วย
ฉันได้ยินอยู่ ฉันต้องรีบไป
ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย
มาแล้ว
ช่วยผมด้วย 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 ช่วยผมด้วย
มาแล้ว
เร็วๆ
รีบไปดีกว่า เธอเดินช้าเหมือนกันนะเนี่ย เค้กกลับมาแล้ว เขาเดินช้ามากเลยดูเขาสิ เราอัปเกรดอันนี้ดีกว่า นี่ขุดไปเรื่อยๆ หนักมากเลยอะ
เร็วเราต้องทำ พวกเราต้องทำเที่ยหนึ่งสำหรับการเก็บเบอร์รี่
ได้เลย แต่ตอนนี้ เงินเราไม่พออะ อ๋อเนี้ยเหรอ โอเคได้เลย ฉันวางแถวๆนี้ดีกว่า แค่ขยับไว้ตรงนี้
แคมป์มันเล็กเกินเพราะต้องสำรวจเพื่อหาที่อื่นๆ อ๋อ ให้คนมามือใหม่ทำงานตรงนั้นสิ
มือใหม่ไปทำงานตรงนั้นเหรอ โอเคได้เลย ตอนนี้ฉันเก็บเงินอยู่อะ
หมายถึงทำอาหารที่เก็บอันนี้ไง บรเธอไม่รู้ได้ไงอ่ะ คราวนี้แคมป์พวกเราเล็กเกินไปสำรวจเพื่อขยายแคมป์พวกเรากันเถอะ
โอเคได้เลย ตรงนี้นี่นะ
ที่นี่ดี พวกเรามาขยายโต๊ะที่นี่กันเถอะ
แล้วของพวกเราอ่ะ
บิวซี่
โอเค เราขยายตรงนี้แล้ว เราต้องไปตรงนั้นสินะ
เคมันมีหินเยอะ แต่ว่า พวกเรานั้นต้องมีไมน์
โอเคได้เลยเดี๋ยวก่อนนะ บ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบาย